สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today Let's Speak English รายการร้อยกว่าละคำ แสงธรรมนำชีวิต ตำนานสยาม นิทานหรรษา คติธรรมนำชีวิต ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่า แจงสี่เบี้ย อ่านว่า แจงสี่เบี้ย หมายถึง อธิบายหรือพูดชี้แจงอย่างละเอียด ตัวอย่าง หัวหน้าแผนกการเงินแจงสี่เบี้ยเรื่องงบประมาณ โครงการที่จัดสรรให้แต่ละแผนกในบริษัท ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ แจงสี่เบี้ย อ่านว่า แจงสี่เบี้ย หมายถึง อธิบายหรือพูดชี้แจงอย่างละเอียด ตัวอย่าง หัวหน้าแผนกการเงินแจงสี่เบี้ยเรื่องงบประมาณ โครงการที่ให้แต่ละบริ ขออภัยค่ะ ที่ให้แต่ละแผนกในบริษัท ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is 9 of November 2022. English for today is hate, reading, hate, spell, H-A-T-E, meaning, เกลียด Example, I hate snakes. ฉันเกลียดงู Again, English for today is hate, reading, hate, spell, H-A-T-E, meaning, เกลียด Example, I hate snakes. ฉันเกลียดงู ฉันเกลียดงู Goodbye.
Hello, everyone. My name is Siri Thanathorn Kaikitla. I am studying in Pathom 2 at Anuban Phitsanulok School. My favorite subject is English. See you later. Goodbye.
Good morning, everybody. My name is Namo. Our Tagalog word for today is ba boy. Reading ba boy. In English, pig. We will use pig in a sentence. The pig is growing fat. Again, our Tagalog word for today is ba boy. Reading ba boy. In English, pig. We will use pig in a sentence. The pig is growing fat. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ ขันตีปะระมังตะโปตีติกขา แปลว่า ขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า ขันตีปะระมังตะโปตีติกขา แปลว่า ขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นิทานหรรษาวันนี้นะคะพบกับคุณครูดีม คุณครูดีมมีนิทานหรรษาสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง มาดูซิว่าวันนี้จะได้ฟังนิทานเรื่องอะไรกันนะ นิทานเรื่องอะไรนะ
ฉันชอบกินไอศครีม
นิทานวันนี้นะคะครูดีมจะมาเล่าเรื่อง ฉันชอบกินไอศครีม ฉันชอบกินไอศครีม เรื่องโดยน้านกฮูก ภาพโดยรติมัย หงวิสุทธิกุล ฉันชอบกินไอศครีม เพื่อนของฉันก็ชอบกินไอศครีม ทายสิว่าสิงโตชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
ฮะ หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่ไงล่ะ ทายสิว่าจระเข้ชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย
ส้ม
หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสส้มไงล่ะ ทายสิว่าพี่ยีราฟชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย
แตงโม
หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสแตงโมไงล่ะ ต่อไปตัวอะไรนะ
จิ้งจอกเปล่าเสีย
อ๋อ ทายสิว่าฮิปโปชอบทานไอศครีมรสอะไรเอ่ย
มะม่วง มะม่วงมะม่วง
อ๋อ หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสมะม่วงไงล่ะ ทายสิว่าหมาจิ้งจอกชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่
โอ้
ลิ้นจี่
อุ๊ย หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสลิ้นจี่ไงล่ะ ต่อไปตัวอะไรนะ
แทงโก้
อ๋อ ทายสิว่าเม่นชอบทานไอศครีมรสอะไรเอ่ย
ทุเรียนทุเรียน
หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสทุเรียนไงล่ะ อู้ตัวอะไรคะเนี่ย
กอริลลา
ทายสิว่ากอริลลาชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย โอ้ หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสกล้วยไงล่ะ ทายสิว่าช้างชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย
สับปะรดสับปะรด
อ๋อ หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศครีมรสสับปะรดไงล่ะ อ๋อทายสิว่านกฮูกชอบกินไอศครีมรสอะไรเอ่ย รสอะไรคะเด็กๆ ทุกรสชาติเลย นกฮูกชอบกินไอศครีมทุกรสชาติเลยละสิ พวกเราชอบกินไอศครีม ไอศครีมอร่อยอร่อย หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วสุขใจ นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆชอบทานไอศครีมรสอะไรกันบ้างเอ่ย
หนูชอบทานมะม่วง หนูชอบสตรอเบอรี่
เด็กๆชอบทานไอศครีมกันหลายรสชาติเลย นิทานวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Indie Song Kids Channel.
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ น้องไข่เจียวชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เวลาที่ไม่เข้าใจอะไร ก็จะหาคำตอบให้ได้ เพราะรู้ว่าหากปล่อยผ่านไป ก็จะไม่เข้าใจตลอด และยังได้เรียนรู้ด้วยว่า การเรียนรู้ในห้องเรียนเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เท่านั้น เราสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆได้จากที่อื่นอีกมากมาย การที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ทำให้น้องไข่เจียวมีความรู้รอบตัว น้องไข่เจียวได้แบ่งปันคุยเรื่องต่างๆกับเพื่อนๆและพ่อแม่ ได้แบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรู้ และคนอื่นก็ได้แบ่งปันสิ่งที่พวกเขารู้ด้วย การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะสร้างความตื่นเต้น อยากรู้อยากลอง อยากค้นคว้า รู้จักการวางแผน และการตัดสินใจที่ดีให้กับการได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน ทำให้น้องไข่เจียวทึ่งว่าโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราไม่รู้ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อยู่เสมอ ทุกการเรียนรู้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตของชาติในวันข้างหน้า ที่จะเติบโตมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในการช่วยพัฒนาประเทศชาติ เพื่อนๆเองก็มาเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งเล็กๆน้อยๆในวันนี้ เพื่อมีส่วนร่วมต่อการเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่ๆในวันข้างหน้าด้วยกันนะคะ
น้องๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดติดตามได้ที่ปุ่มตรงนี้ และติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรา กดกระดิ่งได้เลย ไม่พลาดแน่ๆ
มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจน